บนโซเชียลแชร์เตือนว่าห้ามนำอาหารร้อนๆแช่ตู้เย็นทันที ไม่ใช่ถึงขนาดจะทำให้ตู้เย็นพัง แต่จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีอาหารเป็นพิษและท้องเสียได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ อาหารร้อนๆ ห้ามนำเข้าแช่ตู้เย็นทันที จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิของอาหารร้อนเนี่ยจะไปทำให้การถ่ายเทความร้อนภายในตู้เย็นไม่ดีพอ แล้วก็อาจจะทำให้อุณหภูมิของอาหารรอบๆสูงขึ้น เกิดสภาวะที่เหมาะสมต่อจุลินทรีย์ในการเจริญเติบโต
หลักสำคัญคือการนำอาหารร้อนปริมาณมากเข้าตู้เย็นจะส่งผลให้อุณหภูมิภายในตู้เย็นสูงขึ้น ก็จะเย็นน้อยลง เชื้อโรคที่เคยถูกชะลอการเติบโตไว้ก็จะเจริญมากขึ้น
ซึ่งตรงนี้มันก็จะสอดคล้องกับอุณหภูมิที่เหมาะสมของจุลินทรีย์ในการที่เขาเจริญเติบโต ที่เราเรียกกันว่าโซนอันตรายหรือ danger zone นะคะ ก็คือช่วง สี่ถึงหกสิบ องศานั่นเองค่ะ เชื้อโรคก็จะแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไปบริโภคจุลินทรีย์ที่ก่อโรคพวกนี้ก็ทำให้เราเกิดโรคได้อะค่ะ
ในที่แชร์กันเขายังแนะนำ หก แนวทางเก็บอาหาร ข้อแรก อาหารที่ปรุงสุกแล้วควรรับประทานทันที หรือเก็บนอกตู้เย็นไม่เกิน สอง ชั่วโมง
อันนี้จริงค่ะ เราทานอาหารสุกใหม่อะค่ะ เชื้อจุลินทรีย์มันก็จะน้อยลง นี้เราก็จะปลอดภัยในการบริโภคค่ะ
เขาบอกว่าหากต้องเก็บอาหารนอกตู้เย็นนานกว่า สอง ชั่วโมง ควรอุ่นร้อน หกสิบ องศาเซลเซียสตลอดเวลา
ถ้าเกินกว่า สอง ชั่วโมงเนี้ย จุลินทรีย์เกิดการแบ่งตัวในเวลามากขึ้น ทำให้จุลินทรีย์เริ่มต้นมีปริมาณมากขึ้น ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกับผู้บริโภคค่ะ
ข้อ สอง ในกรณีที่อาหารไม่เหมาะกับการอุ่นร้อนเป็นเวลานาน ควรเก็บอาหารเข้าตู้เย็น แล้วค่อยนำกลับมาอุ่นซ้ำที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบสี่ องศาเซลเซียสขึ้นไป โดยใช้เวลาอุ่นอย่างน้อย สิบห้า วินาที จริงเหรอครับ
ถ้าตามอย.นะคะ ก็จะแนะนำที่มากกว่า เจ็ดสิบสี่ องศา นานกว่า หนึ่ง นาทีค่ะ ถือว่าปลอดภัย
ข้อ สาม อาหารปรุงสุกที่วางไว้นอกตู้เย็นเกิน สี่ ชั่วโมง โดยไม่มีการอุ่นซ้ำ และไม่มีการแช่เย็น ไม่ควรนำมารับประทาน
อันนี้จริงค่ะ เมื่อเราวางอาหารไว้นอกตู้เย็นที่อุณหภูมิห้องมากกว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์เริ่มต้นเนี่ยมันสูง แล้วก็มันมีโอกาสที่จะทำให้เรารับประทานแล้วก็เกิดท้องเสียท้องเดินปวดท้องได้ค่ะ
ข้อ สี่ ดูแลคุณภาพและความหนาแน่นของตู้เย็นอยู่เสมอ อย่าให้แน่นเกินไปจนเย็นไม่พอ
อันนี้จริงค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่อาหารที่แน่นเกินไปเนี่ย การหมุนเวียนอากาศเย็นภายในตู้เย็นเนี่ย มันเหมือนโดนบล็อก การกระจายอุณหภูมิภายในตู้เย็นน่ะ มันไม่สม่ำเสมอ แล้วบางจุดเนี่ยก็อาจจะมีอุณหภูมิเหมาะสมต่อเชื้อจุลินทรีย์ในการเจริญเติบโตด้วยค่ะ
ข้อ ห้า อาหารที่ต้องการเก็บไว้นานกว่า หก เดือน ควรแยกแช่ในตู้แช่แข็งเฉพาะ
จริงค่ะ เพราะว่าแช่แข็งจะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถยืดอายุการเก็บรักษาได้เป็นเวลานานค่ะ แต่ว่าถ้าเราเก็บอาหารไว้ในอุณหภูมิแช่เย็นเนี่ย จุลินทรีย์ก็ยังเจริญเติบโตอยู่ ในกรณีที่เราต้องการที่จะเก็บอาหารไว้เป็นเวลานาน ก็ใส่อาหารในภาชนะปิดสนิทให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำเอาไป เข้าช่องแช่แข็ง ช่องแช่แข็งในตู้เย็นโดยทั่วไปอุณหภูมิประมาณลบสิบแปดองศาเซลเซียส
ข้อ หก ไม่ละลายอาหารแช่แข็งโดยการวางอาหารไว้ในอุณหภูมิห้อง แต่ควรละลายอาหารแช่แข็งโดยการนำออกมาแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือใช้โปรแกรมเฉพาะในเตาอบไมโครเวฟ
จริงค่ะ ในการที่เรานำอาหารแช่แข็งไปละลายที่อุณหภูมิห้องเนี่ยก็อาจจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมีการเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะละลายน้ำแข็งก็นำอาหารแช่แข็งไปไว้ในตู้เย็นค่ะ
อาจารย์ยังมีคำแนะนำในการจัดเก็บอาหารในตู้เย็น
ก็คือเราก็ควรจะทำให้จำนวนเชื้อจุลินทรีย์เริ่มต้นของอาหารเราเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะนำอาหารไปอุ่นก่อนที่เราจะมาทำเย็นทันทีนะคะ อาจจะเป็นการแช่ที่น้ำเย็นหรือว่าถังน้ำแข็งก่อนนำไปเข้าตู้เย็นแล้วก็เก็บไว้ในภาชนะบรรจุที่มีฝาปิด ซึ่งถ้าสมมติว่าอาหารเรามีปริมาณมากๆ เราก็ควรจะแบ่งเป็นส่วนเล็กๆ ภาชนะบรรจุความลึกไม่เกินสามนิ้วนะคะ
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์เตือนว่าห้ามนำอาหารร้อนแช่ตู้เย็นทันทีนี่เป็นยังไงครับ
จริงค่ะ บทความนี้มีส่วนจริงสามารถแชร์ต่อได้ค่ะ
ถนอมอาหารและรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีช่วยเสริมสุขภาพดีและลดความเสี่ยงได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ก็ในปัจจุบันนี้มีการแชร์ข่าวสารเป็นอย่างมาก ถ้าอยากจะแชร์ข่าวอะไรก็อยากให้ตรวจสอบกันนิดนึงครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม